สวัสดีครับ ทับขา
อะไรนะพี่
อ่ะอ้าวเหรออะไรเหรอ
ไม่ได้หัวเราะ
ไม่มี ไม่มีอะไรถูกไหม คนที่ไหนคะเนี่ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะคนต่างจังหวัดถูกไหม
คน อุดรค่ะ
อุดรนั่นไงล่ะน่ารักธรรมชาติแบบเด็กต่างจังหวัดมากเลยอายุสิบเจ็ด
อันนี้ธรรมชาติยัง
อะไรนะ
อันนี้ธรรมชาติยัง
ธรรมชาติแล้ว ทำไมล่ะ
แต่งหน้าเยอะนะเนี่ย
อ๋อเหรอ หุยแต่ว่าเวลาเรามองใครอะเราจะมองทะลุเครื่องสำอางนะ สิบเจ็ดหรอ สิบหก
สิบหก
สิบหกหรอมสี่อะดิ
อืม
อ๋อมห้าอ๋อมห้าแล้วสิบเจ็ดปีนี้
มห้า ฮะ
สิบเจ็ดปีนี้ปะ
ไม่ค่ะปีนี้สิบหก
อ๋อปีนี้สิบหกสิบหกไปแล้ว
นี่ขึ้นก่อนเกณฑ์
อ๋อก็มห้าแล้วเนาะอุตรดิตถ์หรืออุดรนะ
อุดรค่ะ
อุดรอุดรชื่ออะไรคะ
พัด
พัดน้องพัดถูกไหมคะ น้องพัด น้องพัดมาหาเพื่อนคุยเหรอคะ
ใช
อ๋อใช่
่
ไม่ได้คุยกับแฟนเหรอคะ
ไม่มี
สรุปเมื่อกี้มีแฟนไหมนะคะ
ไม่มี
ไม่มีอุดรโสดใช่ไหมคะ อุดรโสดเนาะมหาลัยจะไปเรียนไหนคะเนี่ย
เออ น่าจะไปมหิดลค่ะไม่แน่ใจ
มหิดลเลยเหรอคะมหิดลนครปฐมอะนะ
ใช่ศาลายานั่นแหละ
เออว้าวไม่ธรรมดานะคะเนี่ย <laughs> พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์ ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย พี่บาร์กี้พี่บาร์กี้พี่บาร์กี้กูจะลวกกับแชทไอ้ ค่ะ
เฮ้ย
ฮะ คะ คะ
พี่ไลฟ์ ติ๊กต็อก เหรอ
ไม่ได้ไหล
จริงเหรอ
ทำไมน้องว่าพี่ไหลล่ะ
เมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรพี่พูดกับพี่พี่อุทานคนเดียวพี่อุทานคนเดียวว่าคุยไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเน็ตมันช้า น้องพาร์ท <laughs> น้องพัดตกใจใช่ไหมคะว่าพี่จะตะโกนน้ำอะไร ไม
หนูไม่ตก่ใจหนูชินแล้ว
ไม่ ไม่อ๋อชินแล้วเหรอทำไมล่ะทำไมล่ะ
ปกติปกติปุด
ปุด
ขอโทษค่ะ ปกติติดพูดเสียงดังกันอยู่แล้วไงแบบในห้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อในห้อง
ก็เลยแบบชิน
อ๋อชินเนาะอันนี้อยู่บ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุดรอุดรต้องเที่ยวอะไรคะ
อุดรไม่มีที่เที่ยวค่ะมีแต่วัด
มีแต่วัดเหรออุดรมีอะไรดีไหมคะ
ก็น่าจะวัดค่ะ
<laughs> พี่มาร์กี้พี่มาร์กี้พี่มาร์กี้น้องต้องบอกว่าหนูค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่า อุดร อย่าขำ spoil สิคะ <laughs> น้องพัดอย่าขำ spoil สิ
อืม
อ่า ใช่ใช่น้องพัด
โอเคหนูจะไม่ข
อ่ะอีกรอบนะคะน้องพัดอุดรมีอะไรดีคะ
ำ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะอุ้ยน่ารัก
เล่นต่อไม่ไหว
น่ารักธรรมชาติมากเลยนะคะเนี่ยพี่ชอบมากเลยค่ะความเป็นแบบ ธรรมชาติเด็กสาวธรรมชาติไม่ใช่เด็กเด็กในเมืองอ่ะบางทีคือทุกวันนี้ทุกวันนี้พี่ตามแบบ พี่ตามเด็กในเมืองไม่ทันแล้วน้องเคยฟังเพลงภูมิแพ้สุเทพไหมคะแพ้ภูมิแพ้กรุงเทพไหมคะ ใช่ไหมเพลงภูมิแพ้กรุงเทพที่มันร้องว่าแม้ใจนะถึงเธอที่รักษาตัวผู้ชายที่กรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆณจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่หรอกนะ อะไรอย่างนั้นนะคะน้องพัด พี่ก็เลยแบบพี่ว่าจะไปพักใจละที่อุตอุตรดิตถ์วันนี้วันแม่พี่ก็เลยจะมาตามหาแม่ของลูกค่ะน้องพัด <laughs> กูอยู่ต่อไปไม่ได้เลย กูอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม หัวยุ่งอ่ะ
อุ้ย น้องพัด ทำไมน้องพัดขำมุกพี่อย่างนั้นล่ะพี่เขินเลยนะ พี่เล่นกับใครมาก็ไม่เคยมีคนแบบ ถึงกับกั้นขำเท่าน้องเลยนะคะเนี่ย ฮะ
หนูเส้นตื้น
น้องพัดทำพี่แบบเขินจริงๆนะคะเนี่ยอุตรดิตถ์ถูกไหมคะ
ฮะ
น้องอยู่อะค่ะอุตรดิตถ์ถูกไหมฮะ
อุดรอุดร
อุดรอุดร <laughs> มันมันอุ <laughs> มันอุ มันอุเหมือนกัน ไอ้ ชาวข่าวว่าเป็นแม่ของลูกยังจำจังหวัดไม่ได้เลย <laughs> น้อง พัด
อืม
น้องพัดคำอะไรอ่ะ
ดีที่ยังจำชื่อหนูได้
จำ <laughs> ทำได้สิมีอยู่ชื่อเดียวแหละพี่จะไปจำใครที่ไหนเราใช่ น้องพัดพี่ตลกไหมคะชอบใช่ไหมชอบไหมชอบไหมชอบใช่ไหม
ตลกดีค่ะ
น้องพัดสนใจเปิดวาร์ปไหมคะ ไอ จี
นะ
พิมพ์มาค่ะแต่พี่ไลฟ์อยู่นะ
ไม่เปิดละ
ใช่หรอแต่คนดูตอนนี้บอกว่าอยากได้วาร์ปมากเลยนะ
ไม่เปิด หนูขอร้อง หนูอาย
น่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากเลยนะคะพี่บอกแล้วว่าน่ารักธรรมชาตินะคะ
เอางี้พี่เอา พี่เอา TikTok พี่มาก่อน
Exchange ค่ะน้องรู้จักคำว่า exchange ไหมคะ exchange แปลว่า
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน
แต่พี่เอามาก่อน
ไม่แฟร์ค่ะพี่อะให้อยู่แล้วแต่พี่ไม่มั่นใจว่าน้องจะให้พี่หรือเปล่า
ไม่จริง ให้
แน่ใจนะถ้าไม่ให้ทัวร์ลงพี่ไม่เกี่ยวนะ
สาบานสาบาน
ไม่ใช่ TikTok แต่ว่าเป็น YouTube นะ
หนูแอบขำหน้าตัวเองอยู่นะ
น่ารักนะคะเนี่ยมีแชทบอก Secret อุดร
พอมาหนูไม่รับนะคะไม่รับนะคะ
ไม่รับหรอจริงปะทำไมล่ะรับพี่สักคนได้ไหมล่ะ
บาย คนเดียวพอเอาจริงหนูเห็นสภาพตัวเองแล้วหนูเริ่มอายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
น่ารักมากเลยนะคะเดี๋ยวว่าเป็น Secret อุดรนะคะเนี่ยน่ารักธรรมชาติมากเลย แชทบอกว่าอย่าอายเรามีของ
ของอะไรพี่
ความน่ารักของเราไงคะเราบอกว่าเราจะไปเรียนจุฬาเราจะไปเรียนอะไรนะ
ไม่โดน
อ๋อมหิดล มหิดลก็ไม่บอก
บอกไปแล้ว
บอก บอกไว้แล้วด้วยเราจะไปเรียนคณะอะไรนะเราจะไปเรียนคณะอะไร
เภสัชไม่ก็พยาบาล
อ๋อเราจะไปเป็นแบบคนรักษาคนป่วยคนไข้เหรอ
ค่ะ
ชอบเหรอคะชอบใช่ไหม
ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ว่าไม่รู้จะไปเรียนอะไรแล้ว
อ๋อเฮ้ยแต่ก็เลิศนะเลิศนะก็ได้อยู่นะแชทบอกว่าลืมทุกอันแล้วจะเอาเขาเป็นแม่ของลูกถ้ามีลูกเดี๋ยวเขาก็ถามอีกไอเด็กคนนี้ใคร <laughs> ไม่มีคนมาจีบเหรอคะอุดรเนี่ยหรอ
ไม่มีค่ะหนู
เราไม่
เพิ่งเพิ่งเลิกคุยไป
เพิ่งเลิกคุยกับคนคุยหรือเพิ่งเลิกกับแฟน
คนคุย
น้องเทเขาเหรอ
อืม ไม่แต่ต้องฟังก่อนว่าเทเพราะอะไรไง
เล่าได้หรือเปล่าเล่าได้หรือเปล่า
ไม่เล่าดีกว่า
ไม่เล่าดีกว่า พี่รักเดียวใจเดียวนะคะ
รักเมียพี่เถอะค่ะ หนูพูดจริง เฮ้ยเพิ่งเห็น
คะ
ใส่ไอ้นี่ด้วยเหรอที่มัน เขาเรียกว่าอะไรที่มันรัดตรงต้นขา
แน่นอน จัดเต็มอยู่แล้วค่ะน้องพัด น้องพัดพี่ชื่ออะไร
ชื่อ ไม่รู้ ชื่อเวฟ
ถูกต้องน้องพัด
เอาจริงหนูเริ่มเหนื่อยคำแล้วเนี่ย
เหนื่อยขำถูกไหม
ไปอุตรดิตถ์ก่อนคือ คือหนูอยู่อุดร
มุก มุกมุกคำมุกการมั้ง มั่วพี่มาร์กี้แค่นี้ก็จำไม่ได้น้องเขาอยู่อุดรอันนี้คือหาเพื่อนคุยเหรอคะหรือมาหาแฟนไปเรื่อย
ใช่หนูคุยไปเรื่อย
คุยไปเรื่อยถูกไหมก็ดีเลยที่มาเจอกันเนาะดีใช่ไหมคะ
ดีจริงเหรอ
ดีใช่ไหมคะเราเปิดใจไหม
เปิดอยู่
อ๋อเปิดอยู่
ไม่ได้ปิดใจ
อ๋อแสดงว่าคนคุยคนนั้นอาจจะทำอะไรให้น้องไม่ถูกใจสักอย่างหนึ่ง
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์อาจจะคุยกับสาวเยอะไม่ดีนะคนอย่างเงี้ยน้องอย่าไปเอาผู้ชายอย่างนั้นนะพี่อะรักเดียวใจเดียวเหมาะกับน้องมากกว่าจริงๆน้องน้องหาดูนะผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวแบบพี่น่ะ
เจ็บใจอันนี้เอาไว้ให้เมียพี่นะคะหนูขอร้องหนูกลัว
กลัวอะไรคะ
คือหนูเคยเกือบเป็นมือที่สาม
จริงเหรอ
แต่หนูไม่รู้ว่าเขาแบบมีแบบคนคุยอยู่แล้วอะอย่างเงี้ย
เลวมาก
แล้วเขาก็มาคุยกับหนู
เลวมาก
แล้วฝ่ายผู้หญิงก็อืมก็มาทัวร์ลงหนูหนูก็งงเอา
ถ้ามีเรื่องอย่างนั้นอีกน้องต้องบอกพี่นะคะเพราะว่าวันเนี้ยน้องมีพี่ชายทั้งหมดสิบกว่าคนตอนเนี้ยตอนนี้น้องมีพี่ชายทั้งหมดสิบกว่าคนถ้าเกิดอะไรขึ้นกับน้องอ่ะน้องแค่บอกพี่มา ไอ จี พี่คืออันนั้นเดี๋ยวพี่จะเอาทัวร์พี่ไปถล่มมันเลยค่ะบังอาจมาทำให้น้องพัดของพี่เป็นมือที่สามได้ยังไงอย่างนี้มันต้องมือหนึ่งนะใครบังอาจเอามาให้เป็นมือที่สามเลวมากไอเด็กนั่นมันเลวมากน่ารักอย่างนี้บังอาจมากเลยหงุดหงิดเลยค่ะพี่เจออย่างนี้หงุดหงิดเลยค่ะน่ารักอย่างนี้ยังกล้าทำอย่างนั้นกันได้ฮะถ้าหาแฟนต้องหาดีๆแบบพี่ไม้นะอันนี้อย่าไปอ่านมากค่ะน้องพัดไม่ดีต้องเป็นพี่เวฟแค่ค่ะต้องเป็นพี่เวฟอย่าไปอ่านมากนะคะแชทคนดูเขาก็พิมพ์ไปงั้นแหละต้องเป็นพี่เวฟพี่เวฟรักเดียวใจเดียวค่ะน้องพัดส่วนคุณเวฟมือที่สี่ไม่จริงเลยค่ะน้องพัดไม่จริงเลยค่ะคนดูเขาชอบแกล้งพี่ค่ะเป็นเรื่องปกติเลยใช่พี่ไม่พี่ไม่คุยกับสาวคนอื่นเลยนะคะเวลาพี่คุยพี่ก็จะคุยกับแค่คนคนเดียวค่ะ
หนูว่าพี่ไม่อยากโดนดอกที่สามหรอก
เรานอนกี่โมงคะเรานอนกี่โมง
ห้าทุ่มค่ะวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้หนูไปเรียน
ฮะ ห้าทุ่มวันนี้ไปเรียนเนาะอ๋อ
พรุ่งนี้
พรุ่งพรุ่งนี้ใช่พี่บอกพรุ่งนี้ไงทำไมล่ะพี่บอกพี่
อ้าวได้ยินว่าวันนี้
อ๋อพี่บอกวันนี้เหรอพรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้ว <laughs> แชทบอกว่ามือที่สามหวานกว่าเสมอไม่จริงนะไม่จริงไม่ดีไม่ดี
ไม่จริง
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
หนูไม่ได้อยากเป็นมือที่สามใคร
ใช่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าเด็ดขาดเราไม่ควรเป็นมือที่สามใครและผู้ชายก็ไม่ควรไปทำอย่างนี้กับผู้หญิงคนอื่นด้วยบอกไว้เลยใช่
ถู ก
ไม่ชอบไม่ชอบแบบพี่อะค่ะพี่รักเดียวใจเดียวค่ะก็ยังย้ำอีกทีหนึ่งนะคะก็ถ้าน้องแบบพี่พอมีโอกาสนะคะก็เอาไว้คุยกันหลังไมค์คุณเวฟไม่มีแน่นอนเห็นไหมน้องน้องน้องต้องอ่านคอมเมนต์ดีๆแบบนี้นะน้องพัดน้องพัดต้องอ่านคอมเมนต์ดีๆแบบนี้นะ
ไม่มีไม่มีในที่นี้คือต้องบอกก่อนไม่มีมือที่สามหรือไม่มีเมีย
ไม่มีเมีย
แต่หนูว่าช้อยที่สองน่าจะต้องตัดออกไป
ไม่มีเมียค่ะ ทุกคนน้องไม่เชื่อกูทุกคนดอกบอกน้องเขาหน่อยสิว่าเว็บนะ
พี่คนนี้คือใครคะพี่คนนี้คือใครเนี่ยใครเนี่ย
อ่ะ คนดู คนดูถ้ารู้จักเว็บนะพิมพ์บอกหน่อยสิว่าคนนี้คือใคร
คนนี้นะคนนี้นะคะคนนี้นะคะ
<laughs> น้องรอดูอ่านแชทนะคะน้องรอน้องรออ่านแชทดูนะคะ <laughs> แต่น้องจะรับได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่ามาแล้วหนึ่งเมนมาแล้วหนึ่งเมน
เด็กเอ็นเหรอ
มาแล้วหนึ่งเมน <laughs> อ่าแชทที่บอกว่าเมียพี่เวฟนี่อาจจะไม่ถูกนะครับแต่ที่บอกว่าเด็กเอ็นเนี่ย
อันนี้ชุดเขาหรือเปล่า
ก็อาจจะใช่ ก็บอกแล้วไม่มีเชื่อยัง
ไม่
อย่างอย่างนี้ไม่เรียกว่ามือที่สามนะถ้าไม่มีอ่ะ ต้องเรียกว่ามือที่หนึ่งนะไอ้แหมเนี่ยคอมเมนต์ไปทางเดียวกันเลยค่ะเอกฉันท์ปะล่ะตามนั้นเลยค่ะ <laughs> number one น้องพัดคือ number one ของพี่ค่ะนะคะถ้าเกิดเราแบบ เป็นแม่ของลูกหรือพ่อของลูกกันนะคะน้องพัดไม่ใช่มือที่สามแน่นอนค่ะถ้ามาคุยกับพี่ไม่ใช่เหมือนไอ้คนนั้นแน่นอนที่ทำให้น้องที่ทำให้น้องพัดเป็นมือที่สามพี่ไม่ยอมแน่นอน
น้ำตาจะไหลอ่ะ หนูจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ซึ้งในความรักของพี่ถูกไหม แล้วคุยเพลินยาวจัดเลยอะค่ะน้องพัด
จริงหนูหนูก็รู้สึก
ใช่ไหม ชอบไหมคะหรือว่าแบบเบื่อแล้ว
ก็สนุกดีค่ะ
สนุกดีเนาะงั้นก็เรื่อยๆเนาะ
ตัดบ้าง
<laughs> พี่เอาไปตัดเป็นคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ
โอ้ยหนูเศร้านะเนี่ย
อ่าโอเคไหมคะอ๋อน้องเศร้าเพราะพี่คุยกับผู้หญิงคนอื่นเหรอไม่พี่ก็คอนเทนต์แค่นั้นละค่ะน้องพัดถ้าน้องพัดอยากจะคุยกับพี่จริงๆจังๆอะค่ะ
ไม่ใช่
พี่สามารถทำเพื่อน้องพัดได้อยู่แล้วค่ะไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะถ้าเรื่องนั้นนะคะน้องพัด
พี่หนูขอร้อง
ได้ใช่ไหมคะ
พี่ปัดหนูไปเถอะ
ได้โอเคได้ค่ะเดี๋ยวพี่ตัดให้เสร็จสับเลยค่ะแล้วก็ ไอ จี เปิดวาร์ปนะคะ
ไม่
เฮ้ยพี่เพิ่งสังเกต ไฝ ขี้แมงวันตรงนี้มีเสน่ห์มากเลยอะใต้ตาอีกอันหนึ่ง ว้าวน่ารักมากเลยค่ะ คอมเมนต์คอมเมนต์ที่บอกว่าคนที่แล้วก็พูดแบบนี้น้องไม่ต้องไปอ่านนะคะคอมเมนต์แบบนี้เขาไม่ได้พูดจริงค่ะ น้องพาร์ทเขาไม่ได้พูดจริงเขาไม่ได้พูดจริงได้ได้ไหมคะสรุป
หึ
เอาไปตัดเป็นคลิปลงอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้ได้ไหมถ้าไม่ได้พี่ก็ไม่ลง
ได้
ได้นะ ไอ จี เปิดวาร์ปเนาะ
อืม
ชื่อคลิป Secret อุตรดิตถ์ สุดยอดบ้าเป็นไง Secret อยู่แล้วระดับนี้คือ Secret อยู่แล้วพี่จัดให้แน่นอนค่ะน้องพัด Secret อุตรดิตถ์เลยค่ะชื่อคลิปนี้พี่จำได้อยู่แล้วน้องพัด อุดร อาจจะเป็นอุดร อาจจะเป็นอุดรไม่ใช่อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ก็อาจจะยังอาจจะยังอืม
อุดรอ่ะใหม่เปลี่ยนชื่อคลิปใหม่ค่ะเป็น Secret อุดรอ่าแชทบอกว่าเหมือนน้องอยากปัดหนีเลยจริงไหมคะเป็นความจริงไหม
เปล่า
ไม่จริงน้องบอกว่า
เปล่าหนูไม่ได้อยากปานี
น้องบอกว่าน้อง happy อยู่ดูจากรอยยิ้มที่ยิ้มออกมา ก็ happy แล้วน้องพัดคะมาทำปกคลิปกัน
หนูเริ่มขำหน้า
น่ารักมากเลยค่ะน้องพัด Secret อุดรหวานเจี๊ยบเลยค่ะน้องพัด พัด
จริงๆหนูไม่ได้อยู่อุดรหนูพูดเล่น
พูดจริงเหรอ
หนูหยอกหยอก
ตกใจหมดเลยนึกว่าน้องโกหกคนดูยี่สิบคนของพี่มุกเดิมอะเบื่อแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมุกอะไรวะ
มุกขยับเข้ามาใกล้ๆกล้องหรือเปล่า
อ๋อ มุกเดิมแต่สาวก็ขำทุกคนนะไม่เคยผิดหวังเลย จริงไหม ใครๆก็อยากเห็นรอยยิ้มใช่พี่แบ๊กพูดถูกเนี่ยต้องทำปกคลิปทุกคน
ตอนนี้หนูเริ่มจะยิ้มบ่อยเกินเหมือนคนบ้า
ใช่ต้องทำปกคลิปทุกคนแล้วก็แกล้งสาวทุกคนแล้วสาวทุกคนก็คือยังไงรู้ไหมคะยิ้ม แบบนี่เลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะน่ารักอย่างนี้เลยค่ะ ยิ้มแบบน้อง พัดเลยค่ะ พี่ชอบมากเวลาเห็นแบบสาวๆหลุดขำหลุดยิ้มแล้วก็มีรอยยิ้มก่อนนอนอ๋อวันนี้นอนห้าทุ่มถูกไหมคะ ก็เดี๋ยวไปนอนพร้อมกันเลยละกันนะคะแม่ของลูกวันนี้เนาะอ่ะแม่ของลูกวันนี้ก็จะจบไว้ที่น้องพัด อาบน้ำยังคะเนี่ย ยังไม่ได้อาบด้วยเนาะ
ใช่
อ่ะน้องพัดรู้ตัวไหมคะว่าน้องพัดคือ secret สำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ mission วันนี้ของพี่สำเร็จแล้วค่ะตามหาแม่ของลูกค่ะน้องชื่อคล้ายผมเลยผมชื่อแพะ แพะแพะกับพัดเหมือนตรงไหน
บางทีอาจจะพอพันเหมือนกันแต่แบบคล้ายกันนี่อาจจะยังก่อน
อาจจะยังอาจจะยังก่อนอาจจะยังก่อนอาจจะยัง
อืมอาจจะยังอาจจะยัง
อาจจะยัง ผมก็ชื่อคล้ายนะชื่อลม อันนี้อาจจะยังก่อนอันนี้อาจจะยังชื่อลมนี่อาจจะยังเลย <laughs> ชื่อ ชื่อลม ชื่อลมนี่ ชื่อลมนี่พักก่อนเลยชื่อลมนี่ต้องพักก่อนไม่ใกล้เลย
พัดลม
ไม่ใกล้เลยไม่ใกล้คำว่าพัดเลย ไม่ใกล้เลยต้องพักก่อนต้องพักก่อนเลย นะคะน้องพัดหลุดไปแล้วนะคะน้องพัดหลุดไปแล้วเดี๋ยวพี่แต่งชุดเบนเทนไปจีบนะน้องพัดน้องพัดชอบไหมคะเบนเทน
เออหนูชอบสไปเดอร์แมนค่ะ
สไปเดอร์แมนถูกไหม ถ้าพี่เปลี่ยนให้ดูน้องพัดจะคุยกับพี่หลังไมค์เลยไหมคะ
อืม อาจจะยังอาจจะยัง
อาจจะยังอาจจะยังเนาะหรือว่าอยากดูสไปเดอร์แมนน้องพัดถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นทรงนี้น้องพัดชอบไหมคะ เสื้อปุ๋ยตามงกุฎอะค่ะ แล้วก็แบบใส่หมวกแบบเรียกว่าหมวกหมวกสานนะคะหมวกสาน แล้วก็กางเกงหม้อห้อมนุ่งผ้าขาวม้าค่ะ แล้วก็
อืมนี่แหละเทสหนูเลยชอบ
กระเป๋าปุ๋ยตามงกุฎ ชอบไหม ใช่ไหมพี่บอกแล้วพี่บอกแล้วว่าเดี๋ยวเรากันต่อหลังไมค์
ถูกใจมาก
เออตามนั้นครับทุกคนน้องเขาก็พูดออกมาเองแล้วจากปากเลยเห็นไหมเว็บน้ำไม่ได้บังคับเลยนะไม่ใช่คอนเทนต์อะไรทั้งนั้นเว็บน้ำไม่ใช่บังคับแล้วก็ไม่ได้คอนเทนต์อะไรทั้งนั้น น้องเขาพูดออกมาจากปากแล้วว่าสเต็กน้องเลยต้องซื้อต้องซื้อชุดสไปเดอร์แมนแหละ
ใช่หนูหนูหนูรักไทยบ้าน
ใช่ไทยบ้านน้องรับฟอร์พี่ยังนะคะสรุป
รับแล้ว
รับแล้วน้องยังไม่ได้ส่องเลยว้าวเราตรงปกนะคะเนี่ยอุ้ย Secret อุตรดิตถ์จริงๆนะคะเนี่ยอุดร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 ยอกค่ะมุกมุกมุกพี่จำได้แล้วพี่จำได้แล้ว
หนู หนูจะไปฟ้องแม่
พี่จำได้แล้วเพราะว่าพี่แบบพูดบ่อยแกล้งบ่อยพี่จำได้มันเป็นมุก Secret อุดรธานีค่ะอุ้ยน่ารักนะคะเนี่ยมาเรียนจะจะมาเรียนมหิดลเหรอมหาลัยอ่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าดูอีกที่หนึ่งไว้อยู่ดูธรรมศาสตร์ไว้
ถ้าแวะมาก็มาถ่ายคลิปด้วยกันค่ะน้องพัด
ได้ค่ะ
ธรรมศาสตร์เดี๋ยวพี่ไปหาธรรมหิดลเดี๋ยวพี่ไปหาอยู่แค่นี้ไม่เกินใจพี่พี่อยู่พี่อยู่ในตัวเมืองนี่แหละใกล้
จริงเหรอ
ๆใช่ น้องพัดเนี่ยพี่ชัดจะพงทองเชื้อเนี่ยถามมาว่าหลังไมค์อะค่ะเราจะคุยกันต่อไหมอะน้องบอกความจริงให้คนดูไปสิคะว่าเราจะคุยกันต่อ
ไม่คุยค่ะ
ตามนั้นนะครับพี่ชัดก็เห็นอยู่ว่าน้องบอกว่าอยากคุยเห็นไหมก็เดี๋ยวก็เราก็สานต่อกันหลังไมค์แหละครับพี่ชัดอ่า อ่ะน้องพัดจะไปอาบน้ำยังคะ
อ่ะสี่ครึ่งค่ะ
อ๋อไปอาบน้ำสี่ครึ่งนอนห้าทุ่ม แล้วเราจะปัดไอเนี้ยไปเรื่อยๆจนสี่ครึ่งเลยเหรอ
ถูก
จริงปะ
จริง
ว้าวถ้าจะเหงาจริงนะเนี่ยชอบคุยกับคนเหรอมาเล่นบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะวันนี้วันแรกของเดือน
วันนี้วันแรกของเดือนแล้วเพิ่งมาเจอพี่คนแรกๆป่ะหรือว่าปัดมาสักพักแล้ว
ใช่หนูเพิ่งมาเจอพี่คนแรกๆเนี่ย
โอ้ก็แน่นอนค่ะพี่มีดวงกับอะไรที่แบบ secret อยู่แล้วน้องพัดเมนนี้ดีมากน้องพัดอ่านสิคะที่ตัวละครลับเนี่ยน้องพัดอ่านสิ
หนูอ่านไม่ออก
อ่ะเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟัง น้องต้อง ค่อยๆสะกดตามพี่นะ
อย่าตึงอย่าตึง
<laughs> หน้าเหมือนแฟนเวฟนะ ว้าว ในจักรวาลอื่น
ฮะ
มันบัฟกันอีก <laughs> แสดงว่าถ้าพี่ไม่ปัดน้องน้องก็จะไปกับพี่ยันสี่ทุ่มครึ่งเหรอจริงปะ
ไม่หรอกเดี๋ยวหนูก็จะปัดแล้วเนี่ย
อ๋อจะปัดแล้วเนาะดูขืนใจ ไม่จริงนะไม่ขืนใจนะไม่ใช่คือพี่จะบอกว่าปกติพี่จะลงไลฟ์สี่ทุ่ม
โอ้โห
ทำไมล่ะโอ้โหอะไรเหรอ
คือหนูเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม
อ๋อถูกแล้วค่ะใช่แล้วถูกแล้วใช่เลิศมากเลยคนสุดท้ายเลยที่หนึ่งในใจ
เลยเวลาแล้วเนี่ย
เห็นไหมพี่ชาร์จดูดิเราส่งใจให้เขาน้องเข้าไปแล้วน้องเขาส่งกลับมานะนี่แปลว่าไม่ได้รักแล้วแปลว่าอะไรอ่ะ ที่ปัดนี่รำคาญหรือเปล่าอุ๊ยน้องคิดยังไงคอมเมนต์นี้คะ
เปล่าหนูไม่ได้รำคาญแต่
ใช่หนูไม่ได้รำคาญเห็นไหมน้องบอกว่าน้องต้องไปอาบน้ำเขาทำตามมารยาทหรือเปล่าไม่จริงนะไม่จริงไม่จริงไม่จริงดูก็รู้ว่ามาจากใจจริงๆเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์ไปแล้วครับทุกคนเพราะว่าสี่ทุ่มนะตามเวลาลงไลฟ์ของเราแล้วก็เพื่อนน้องเขาจะไปคุยกับคนอื่นด้วยแหละเราก็ต้องเกรงใจน้องเขาหน่อยนะ ขอบคุณน้องพัดอุดรมากเลยนะคะ ได้เลยค่ะ ขอให้ติดนะคะอยากไปธรรมศาสตร์มากกว่าหรือมหิดลมากกว่า
มหิดล
มหิดลใช่ไหมอยากไปมหิดลมากกว่าขอให้ติดมหิดลนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสเอาไว้มาเจอกัน อ่าถ้ามาก็มาอยู่หอป่ะหรือว่ามาอยู่กับญาติ
อยู่หอค่ะ
อยู่หอเนาะได้ค่ะถ้ามีโอกาสไว้เจอกันนะคะน้อง พัดอ่ะอย่าเพิ่งไปค่ะ น้องเห็นคอมเมนต์ล่าสุดอย่าเพิ่งไปค่ะอย่าเพิ่งไปน้องเห็นคอมเมนต์อันนี้ไหมคะที่บอกว่าเต้นก่อนนะคะ ไม่ใช่น้องไม่ใช่น้องไม่ใช่น้อง
ไปเต้น
ไม่ใช่น้องไม่ใช่น้องพี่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 
พี่เหรอ
ใช่
my god พี่จะเต้นให้หนูดูเหรอ
อ๋อ น้องยังไม่เห็นพี่ยืนเหรอเอ้ยเห็นแล้วนี่แต่น้องยังไม่เห็นพี่เต้นถูกไหมปกติพี่จะไม่เต้นให้ใครดูง่ายๆหรอก
ใช่ถูกถูก
น้องเป็นคนแรกนะคะที่พี่เต้นให้ดูพี่บอกเลย <laughs> พี่ชัดไอ <laughs> พี่ชัดไอ <laughs> แล้วกูต้องเต้นเพลงอะไรเนี่ยคือพี่อ่ะพี่ต้องถามน้องดีกว่า <laughs> พี่ไปฟังคอมเมนต์ดีกว่าคอมเมนต์บอกเพลงอื่น <laughs> คอมเมนต์บอกเพลงอื่นเนี่ยพี่ไม่ฟังดีกว่า พี่น้องอยากดูเอวพี่หรือน้องอยากดูพี่เต้นมั่วๆอ่ะอยากดูเอวเห็นไหมอันนี้น้องพูดมาเองนะพี่ชัด
อยากดูเอพี่
ช่วยไม่ได้ว่ะช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ อะไร YouTube Premium ยังไม่ได้สมัคร <laughs>
ค่ะ
อะไรกูสมัครแล้วนี่ว่ากูลืมล็อกอิน แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่เต้นให้น้องสักสองเพลงแล้วก็ส่งแล้วค่ะส่งแล้ว เป็นไงอันนี้คือเอวค่ะ อยากดูเอวก็จัดให้ค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นเอวอ่าอันนี้คือเอวจัด
อ่ะประมาณนี้
<laughs> กูรั่วกับแชทมากเลยจะเอาไงวะ ฮะอ่ะอันนี้คือเอวค่ะแต่ถ้าเกิดไม่อยากได้เอวนะคะอาจจะต้องเป็นมีเพลงอะไรแนะนำพี่ไหมคะพี่ไม่ค่อยรู้เพลงเท่าไหร่
ไม่มีหนูไม่มีแนะนำปกติหนูไม่ค่อยเต้น
อ๋อดูก็รู้ว่าเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยนี่อาจจะยัง เรียบร้อยอาจจะยัง
หนูนะ
<laughs> ตอนนี้คีปลุกอยู่มันเป็น character
เพลงนี้เลยค่ะอันนี้พี่ว่าดีค่ะอันนี้พี่ว่าดีเลยอันนี้พี่ว่าดี
เพลงกีฬาสีมาก
<laughs> แล้วคอคือแบบคอคือโคตร <laughs> อาจจะเป็นอย่างนี้ เอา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  งามฟ้าสีขาวสดใส มองเห็นเรือใบ เล่น พอยังอะฮะ พอยังเออพอกูเจอเจ้านกน้อยไปกูปวดคอเลย
ขอรับ
<laughs> โอเคค่ะ ส่งน้องพัด <laughs> ไปกันดีกว่า น่าจะยิ้ม happy สำหรับค่ำคืนนี้แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาคุยกันน่าจะเกือบชั่วโมงหนึ่งได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ได้ใส่ big eye หรือคอนแทคเลนส์วะ
อืม
ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
อืมตาหนู
อ่าแชทบอกว่าใส่แว่นสิคะ
อืม ยังจะเห็นแว่นหนูอยู่เหรอ
อ้าวก็เมื่อกี้หนูเช็ดไง
อ่าหนูอาจจะเช็ดสูงไปหน่อย
โอ๊ยตายละ โอ๊ยตายละเขินอ่ะ เขินอ่ะ สาวแว่นซะด้วย รู้มือรู้มือโอเคไปกันดีกว่าค่ะน้องพัดนะคะขอบคุณมากครับผมที่มาคุยกันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย